สวัสดีครับ พบกับรายการครูแว่นแก้ปัญหา อี อาร์ ซี เอส นะครับผม อ่ะ อันนี้ก็เป็นอีกรายการหนึ่งนะ ผมอยากทำอะไรผมก็ทำนะฮะ เกิดเนื่องมาจากเพื่อนๆ เขาก็มาปรึกษา ไม่ใช่ปรึกษา เขาก็ถามเขาว่าอะไรนะ เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าจริงๆแล้วมีหลายๆคนก็ถามผมนะฮะ เอ่อ เกี่ยวกับการค้าขายออนไลน์ อืม มีเพื่อนเขา เอาผมรวมคำถามมาเลยแล้วกันนะครับ คนที่ฟังอาจจะได้ประโยชน์นะ เพราะว่าผมเอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟัง ไม่ได้ตกแต่งสิ่งแต่งเติมอะไรนี่คือเรื่องจริงๆนะครับ ไม่ใช่คนขายของร้อยล้านพันล้านด้วย ไม่ใช่ ธรรมดามากฮะ เป็นพ่อค้าธรรมดาที่มีหนี้มีสินนะ <laughs> เออ โอเคไหม ผมจะเล่าให้ฟัง เพื่อนเขาถามมาว่า เขาถ้าเขาจะสมัครขายของใน Facebook Fanpage อ่ะ มันต้องเสียตังค์ไหมครู ผมไม่เคยเสียเงิน ผมเคยเสียเงิน ผมเคยเสียเงินให้กับพวก Facebook นะครับ Facebook มันเป็นระบบที่เพื่อนๆมีไหม ใครไม่มีบ้างยกมือ Facebook อ่ะ มีบ้าง เออ ก็จะโพสอะไรก็โพสไป เดี๋ยวนี้มันก็จะแยกกันเป็น Facebook กับ Fanpage นะครับ ไอ้ Facebook ก็คือก็เหมือนรูปร่างหน้าตาของเราอยากโพสอะไรโพสไป Fanpage ก็คล้ายๆกับเอ่อเหมือนหน้าร้านอ่ะ คนเข้ามาดูเยอะๆ เรายิงอะไรไปก็จะเป็นสังคมในนั้นนะครับ สำหรับคนรุ่นเก่าๆที่เขาไม่มี Facebook เขาก็ไม่สนใจนะครับ พอมันมีกลุ่มคนเกิดขึ้น เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ก็เกิดการโฆษณาไง เกิดค่าโฆษณาขึ้นมา ถ้าคุณอยากให้คนเห็นเยอะๆ คุณก็ไปจ่ายค่าโฆษณาให้เขาอะใช่ไหม โพสต์คุณก็จะมีคนเห็นมากขึ้น มันก็มี Marketplace ด้วยนะที่มันเป็นที่สำหรับให้ขายของเลย ไม่เสียตังค์ด้วย เขาอยากโพสต์อะไรก็โพสต์ คนขายของร่ำรวยใน Facebook เยอะแยะไป แล้วมึงอะ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่ายอดผู้ติดตามผมมันก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่าผม ผมเน้น ผมเน้นเลยนะ อันนี้คติประจำตัวเลยนะ ผมไม่เชิญใคร ถ้าเขาอยากได้เคมีมันตรงกัน พรหมลิขิตพาให้เรามาเจอกัน เดี๋ยวเขากดดูเอง ไม่อย่างนั้นมันเปลือกชีวิตเขา ไม่ใช่อยู่ๆมีเว็บการพนันเว็บอะไรเข้ามา เราไม่ชอบใช่ไหมแบบนั้นน่ะ เหมือนกันครับ ผมร้านขายของแคมปิ้งเดินป่าขายมีด คุณก็คงถ้าคุณเป็นคนชอบตกปลา คุณคงจะไม่อยากเห็นไอ้ลุงนี่มาเล่าเรื่องให้ฟังอ่ะ เพราะคุณไม่เคยเล่าเรื่องตกปลาเลย ใช่ไหม ผมก็จะไม่เชิญเปิด แต่ถ้าใครยินดีที่จะเข้ามา ผมก็จะขอบคุณมากนะครับ เพราะถือว่าเขาสนใจ แล้วคนที่สนใจใน Facebook Fanpage ของผมเนี่ย ตัวจริงทั้งนั้น ผมไม่ต้องการปริมาณ ผมต้องการคุณภาพ คุณนึกภาพนะยิงสื่อออกไปอ่ะแล้วถ้ามันโดนกลุ่มคนที่เขาต้องการอ่ะมันจะมีประโยชน์มากกว่าไหม ใช่ไหมเม็ดเงินถ้าจะลงทุนมันก็น้อยกว่าแล้วก็จะเป็นกลุ่มคนที่สนใจเรื่องที่ นั่นแหละเขาสนใจอ่ะใช่ไหมแล้วกลุ่มผมมันจะขยายไปเรื่อยๆในหมวดหมู่อย่างอื่นเดี๋ยวเขาจะเริ่มมีหมวดหมู่การลงทุนอะไรขึ้นมานะครับผมคิดอยู่ในหัวใครสนใจลงทุนอะไรไหมไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะเว้ย <laughs> เล่าประสบการณ์ได้นะครับ อ่ะทีนี้ไอ้ Facebook อะไรมันไม่เสียตังค์ Instagram ผมมีไหมไม่มีผมไม่ได้เล่นแล้วต่อไปอ่ะผมมีอะไรอีกอ่ะเรามาคุยเรื่องร้านค้าออนไลน์กับออฟไลน์นะครับเพื่อนก็ถามเรื่อง Facebook เนี่ยก็คือเป็นร้านค้าที่มันออนไลน์แล้วส่วนออฟไลน์คือหน้าร้านผมมีหน้าร้านที่ เจ เจ Mall นะครับใครสนใจมาดูมาดูได้แต่ถ้าอยากดูอย่ามาเงียบๆถ้าอยากดูสินค้าตัวนั้นตัวนี้โทรบอกผมก่อนเพราะของบางอย่างมันไม่ได้อยู่ที่หน้าร้านตลอดนะครับของบางอย่างสต็อกใหม่สต็อกเก่าอยู่ที่บ้านบ้างอยู่นั่นบ้างจะได้เตรียมไปให้ดูหรืออยากดูรุ่นไหน ถามมาเลยมีไหมมีไม่มีผมจะได้บอกมาจะได้ไม่ผิดหวังเพราะว่าของมันถูกหมุนออกไปเรื่อยๆ นะครับ พอมีหน้าร้านปัจจุบันนี้คนมาซื้อออนไลน์มากขึ้นออนไลน์เราก็ต้องทำแล้วทีนี้ออนไลน์แม่งไม่ได้เป็นแต่ Facebook ดิ ไอ้ที่ผมทำอยู่เนี่ย ก็เป็น content creator นะครับก็คือทำช่อง YouTube นะครับออนไลน์คือขายใน Facebook ของเขานะครับขายได้ก็มันยังไม่มีระบบเก็บตังค์นะก็เหมือนไปโพสต์อะไรขายแล้วก็คุยกันในนั้นน่ะก็ถ้าเชื่อใจไว้ใจกันก็จ่ายตังค์ โอเคไหมแต่ถ้าดูแล้วเฮ้ยไม่ work ว่ะก็อย่าเพิ่งไปจ่ายตังค์หรืออยากจะมาดูที่หน้าร้านร้านที่มันมีหน้าร้านคนก็มักจะ เออรู้สึกเชื่อมั่นมากกว่าจริงไหมแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าร้านออนไลน์ที่มันไม่มีหน้าร้านจะไม่น่าเชื่อถือนะ ก็ตามนั้นมันมีวิธีทำให้น่าเชื่อถือได้ตั้งหลายๆวิธีนะครับอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปลงรายละเอียดกันส่วนร้านค้าออนไลน์อื่นๆที่มันจะต้องเสียเงินก็มีพวก Shopee Lazada พวกแพลตฟอร์มพวกนี้มี ขายได้ค่อยจ่ายตังค์อืมเขาก็จะไปหักค่าไอ้ค่าอะไรอะ ค่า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 ธรรมเนียมของเขาไปอ่ะนะครับผมก็ขายอยู่ในนั้นแหละผมถึงบอกไงผมมาพูดตรงนี้เลยนะครับใครอยากซื้อของใน Shopee Lazada ในราคาที่ถูกลงมาซื้อตรงกับผมได้ เพราะในนั้นมันมีค่าแพลตฟอร์มผมต้องจ่ายค่าแพลตฟอร์มให้เขาหรือใครได้เหรียญได้อะไรใน Shopee มาแล้วเฮ้ยพี่ผมมีเหรียญเนี่ยนะ พี่ลงโพสต์ขอให้หน่อยผมเดี๋ยวผมจะโพสต์ให้แต่ราคาก็ต้องบวกเข้าไปนะผมบอกตรงๆนะครับมันมีค่าแพลตฟอร์มทีนี้พอไม่มีค่าแพลตฟอร์มผมก็เลยแนะนำให้ซื้อตรงไหมพอซื้อตรงเนี่ยจะเป็นราคาที่ต่ำที่สุดที่ผมทำได้ให้ลูกค้าเลยนะครับไม่ต้องไปซื้อผ่านแพลตฟอร์มให้มันเสียเงินซื้อตรงมานี่เลยสะดวกดีแล้วมีอะไรไวด้วยแล้วผมทำอะไรอีกอะผมก็ใช้ใช้ Line Official ไงในการยิงสื่อโฆษณาเพื่อนๆก็เข้าไปรับใน Line Official มันก็จะไวมากขึ้นนะครับเพราะว่าผมมีของอะไรเข้ามาใหม่ผมก็ยิงเข้าไปในนั้นน่ะถ้าเป็น ไลน์ ส่วนตัวบางทีมันก็ไม่สะดวกนะในในที่หมู่คนเยอะๆแต่ Line Official เสียตังค์นะเว้ย เออมันมีฟรีอยู่ไม่กี่ unit น่ะแต่ก็ต้องเสียตังค์นี่ไง บางอย่างเราก็ต้องเสียตังค์บ้างเพราะแต่ละแพลตฟอร์มมันมีการเก็บเงินที่ไม่เหมือนกันนะครับผมมีอะไรบ้างตอนนี้ มีหน้าร้านนะครับเป็นออฟไลน์ มีขายเองเนี่ย YouTube มีใน Line Official เนี่ยแต่ก็ต้องเสียเงินรายเดือนนะก็มีก็ประมาณพันกว่าๆก็ต้องเสียไปนะครับเพราะว่าเพื่อให้คนเข้ามาใช้บริการในนี้ไงนะครับ รบกวนช่วยซื้อสินค้าน้องด้วยนะ <laughs> รายจ่ายมีนะครับส่วน Shopee Lazada JD Central ขายได้ค่อยค่อยจ่ายตังค่าธรรมเนียมไม่เหมือนกัน Facebook ก็คุยได้เลยนะครับ Facebook เหมือนคุยใน YouTube เนี่ยเข้าไปคุยใน Facebook ก็ได้นะผมจะส่งรูปส่งอะไรให้ดูมันก็ง่ายดีแล้ว Facebook เนี่ยไม่เสียเงินนะครับ ก็เลือกเอานะครับผมก็ยอมยอมเสียตังค์กับ Line Official ซึ่งมันมันมันสะดวกดีมันไวดีแล้วเดี๋ยวผมค่อยมาเก็บงานกับ Facebook ทีนี้เพื่อนๆก็จัด sequence กันนะว่าจะให้มันลงรูปแบบไหนปัจจุบันชีวิตแม่งยุ่งเหยิงไหมแต่ก่อนแล้วมันไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะเว้ยเดี๋ยวนี้แม่งมีอะไรเต็มไปหมดเลยใช่ไหมสุดท้ายผมมาขมวดเรียบร้อยแล้วเฮ้ยทำช่อง YouTube ดีกว่าก็เลยเกิดรายการพวกนี้ขึ้นมานี่แหละครับ นี่แหละนี่แหละคือสิ่งที่ผมทำแล้วก็รายจ่ายของผมแต่ละเดือนที่มันจะต้องไปหมดอยู่กับ Line Official นะครับแล้วก็ไปเสียค่าธรรมเนียมให้พวก Lazada Shopee ซึ่งในนั้นเขาก็มีคนซื้อของเยอะจริงแล้วผมพยายามจะเพิ่มยอดมาดันยอดทางซื้อตรงนี่แหละ นะครับเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหม ผมมีประสบการณ์ขายของจากแพลตฟอร์มต่างประเทศนะครับวันหนึ่งนะวันหนึ่งไม่ช้าก็เร็วเขาจะบีบคอคุณ เขาจะบีบคอคุณเรื่อยๆเมื่อนั้นแหละยอดขายก็จะหายไปนะครับอย่าฝากไข่ไว้ในตะกร้าเดียว จำสูตรการลงทุนได้ไหมเฮ้ยทำเราช่องทำช่องลงทุนไหม <laughs> อย่าฝากไข่ในตะกร้าเดียว ฝากหลายๆตะกร้า แล้วค่อยๆเติมไข่ในตะกร้านั้นน่ะให้มันเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วดูความเสี่ยงว่าตะกร้ามันจะแตกเมื่อไหร่ให้เตรียมย้ายไข่ได้เลย ตะกร้าแตกหมายถึงยังไง ถ้าคุณรู้สึกทำแล้วมันเหนื่อยเว้ยมันไม่ไหว แต่ก่อนน่ะผมขายของกับต่างประเทศนะ เช้าเช้าที่นั่นคือกลางคืนที่เนี่ยคือผมทำงานเป็นมนุษย์ซอมบี้เลยนะเว้ย จริงไอ้เหี้ยตีสามฝรั่งถามกูนอนน่ะ สิบสิบโมงกูไปทำงานฝรั่งมันนอนพิมพ์ตอบแม่งไม่อ่าน ชีวิตลำบากมากได้เงินไหมได้เยอะนะครับแต่เหนื่อยจนสุดท้ายกฎมันเยอะมันก็จะมาบีบคอแล้วบีบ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 จน ไม่ไหวว่ะ ต้องย้ายไข่ไปอยู่ที่อื่นละเปลี่ยนละแล้วก็เลิกเลยชีวิตมันจะได้ตรงกันปัจจุบันมี Shopee มี Lazada ผมโอเคเลยนะแพลตฟอร์มพวกนี้เพราะว่ามันอยู่เมืองไทยผมไม่ต้องเป็นมนุษย์ครึ่งคน นอนหลับหลับตื่นตื่นนะครับแต่เดี๋ยวนี้มีของเล่นมาใหม่แล้วนะทำให้เป็นมนุษย์ครึ่งคนอีกอันนี้ไม่ใช่ขายของนะแต่เป็นการลงทุน เหรียญคริปโตก็มาแล้วนะฮะ ยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วแต่เลยผมศึกษากับมันอยู่สักระยะหนึ่งแล้วเพราะว่าผมเริ่มชินกับความเสี่ยงแล้วถ้าใครสนใจสงสัยหรือ พวกสายเหมืองมา <laughs> ก็มาคุยปรึกษากันได้นะครับ เพราะว่าผม ก็จะมาเวนี้เยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าต้องหาเงินนะ เพราะหนี้มันเยอะ ต้องหาเงินหลายๆทางนะครับ แล้วก็คนที่เป็นพ่อค้าใหม่ๆนะครับ ที่อาจฟังคลิปนี้แล้วก็อาจจะมีประโยชน์ เพราะว่าเราอาจจะต้องอย่างที่บอกอะกระจายตะกร้าลงไป แต่การกระจายตะกร้าลงไปในแพลตฟอร์มต่างๆ แม้กระทั่งทำ YouTube ออกมาเองเลย ซึ่งเป็นช่องทางที่ผมบอกแล้วว่าผมขายได้ในราคาที่ถูกที่สุด เพราะว่าต้นทุนผมเนี่ย ถ้าถ้าเอากันจริงๆนะ ก็ค่าอินเทอร์เน็ตนี่แหละ อืม ค่าอินเทอร์เน็ตก็ยังน้อยกว่าค่าผมไปลง Line Official นะ แต่ก็โอเค ถือว่ามันเป็นต้นทุนอันหนึ่ง พอมันมีต้นทุนเรารู้แล้วใช่ไหม เราซื้อสินค้ามา เราก็ต้องดูต้นทุนด้วยว่ามันเป็นเท่าไหร่ แล้วก็บวกกำไร ซึ่งกำไรเนี่ยทำได้ไม่เยอะนะครับ เพราะของเดี๋ยวนี้มันเหมือนกัน นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีหน้าที่ทำยังไงว่าให้สินค้ามันแปลกและแตกต่างจากตลาด อื่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่เกิดการเปรียบเทียบแบบที่ผมเอามีดมาให้เทียบให้ดูนะ เฮ้ยเหล็กมันต่างกัน นั่นไงมันก็เลย ก็เลยเขาจะไม่ถาม แต่ถ้ามันเหมือนกันเลยอะพี่ อ่า เขาจะเริ่มถามแล้ว มันเหมือนกันเลยของสองอย่างเนี่ย ถ้าของสองอย่างเหมือนกัน มีเมาส์สองอันเหมือนกัน ขายอยู่ร้านตรง ร้านตรงข้ามกันเลย คนละร้านกัน คุณจะซื้อร้านไหน แน่นอน ถ้าพ่อค้ารู้สเกลนี้แล้ว พ่อค้าสองคนเดี๋ยวนี้มันจะคุยกัน เฮ้ย งั้นตกลงเราขายอันนี้กันที่สองร้อยห้าสิบนะ เออ อย่า อย่าหักหลังกันนะเว้ย เออ ซื้อร้านไหนก็ได้แหละราคานี้ โอเคไหม เดี๋ยวนี้ เอ่อ ร้านค้าดีลกันแบบนี้เกือบหมดแล้วนะครับ หรือแม้กระทั่งแว่นเอโอผมบอก เฮ้ย พี่ เอาไง ขายราคานี้นะ ทั้งตลาดนะ อย่าฆ่ากันนะ ก็ขายราคานี้กันไปนะครับ ราคามันจะได้ไม่เสีย ไม่ใช่ว่าลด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 แข่งกันมาจนไม่เหลืออะไร เราก็ไม่อยากจะขายอ่ะ พอไม่อยากจะขายลูกค้าก็ไม่ได้ของ เราทำวงจรให้มันนิ่งแล้ว แต่กำไรอ่ะบางมากเลยนะ เพราะฉะนั้นที่ผมบอกอ่ะพี่มันลดไม่ได้แล้วนะจริงๆอ่ะ ผมขายได้เท่านี้แหละ เต็มที่แล้ว เต็มที่ของแจ้แค่นี้ก็คือมันก็คือแค่นั้นนะครับ ไม่ ไม่ ไม่อยากจะ คือ คือเราก็อยากจะลดให้ลูกค้านะ แต่ว่าเราต้องตึงราคาตลาดเอาไว้ด้วย ถ้าเราเข้าใจกันมันก็จะไปด้วยกันได้ หรือแม้กระทั่งสินค้าบางอย่างถ้ามันเป็น pre-order สินค้าแปลกๆ ไม่มีการตึงราคา ถ้าพวก pre-order จ่ายตังค์มาก่อน ก็เหมือนผมเอาตังค์พี่ไปซื้อของให้อ่ะ ผมก็จะขายให้ถูกที่สุดเลยฮะ เออ เพราะว่าผมไม่ต้องลงทุนด้วย ไม่มีต้นทุนเรื่องเงินทุน พี่เอาเงินมาให้ผมฝากซื้อ ผมไปซื้อของมา ผมบวกกำไรนิดหน่อย แล้วก็เอาของไปให้พี่ ง่ายไหม ง่าย แต่ถ้าผมต้องซื้อของมากอง เงินที่เอามามันมีต้นทุนถูกไหม เออ เงินมันมีต้นทุนนะเว้ย อย่างน้อยนะ มันมีเงินเฟ้อ มันมีถ้าเป็นเงินกู้ก็มีเงินกู้ จะมีดอกบวกมาด้วยนะ เออ พ่อค้าเขาไม่ได้ใช้เงินเย็นลงทุนกันทั้งหมดหรอก เงินกู้มันก็มี ใช่ไหม แล้วเงิน เงินที่มันต้อง เฮ้ย วันหนึ่งเงินเฟ้อมันต้องขึ้นน่ะ ก็ต้องบวกเข้าไปในต้นทุนสินค้า อันนี้คิดแบบละเอียดเลยนะ อันนี้คลิปนี้กว้างมากเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจาะประเด็นเอาว่าประเด็นไหนที่ผมอยากจะเจาะ หรือเพื่อนๆสนใจประเด็นไหน ผมจะเอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟัง วันนี้ก็น้ำจิ้มไปก่อน สวัสดีครับ